สวัสดีครับทุกท่านผมนายเอกนะครับมาแจ้งข่าวด่วนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับในเรื่องของข่าวด่วนวันนี้ก็คือในเรื่องของคลังแจ้งบัตรคนจนรุ่นใหม่ล่าช้าโบยแบงก์กรุงไทยไม่ส่งข้อมูลให้เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับในเรื่องนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับได้เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่สามารถประกาศรายชื่อให้กับผู้ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 ได้นะครับหรือบัตรคนจนนะครับเนื่องจากธนาคารกรุงไทยไม่ได้นำส่งรายชื่อให้กับกระทรวงการคลังแต่อย่างใดจากเดิมจะต้องประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้มีการล่าช้าออกไปนะครับทางด้านนายสันติก็ได้กล่าวอีกนะครับว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงพิจารณาข้อมูลไม่เสร็จและไม่ส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังประกาศรายชื่อทั้งๆที่กระทรวงการคลังได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะประกาศผลในสิ้นเดือนมกราคม 2566 นี้ดังนั้นต้องไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยว่าทำไมไม่ส่งข้อมูลให้เพราะทุกครั้งที่ถามเจ้าหน้าที่ก็ตอบเพียงแต่ว่ากรุงไทยยังไม่ส่งข้อมูลมาให้นะครับอันนี้ต้องพิจารณากันเองนะครับทุกท่านว่าเจ้าหน้าที่นะครับในการทำงานของกระทรวงการคลังนะครับโบยแล้วนะครับว่าลองไปถามธนาคารกรุงไทยดูสิทำไมไม่ส่งข้อมูลมาให้สักทีเมื่อท่านสันติถามไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าจากการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนั้นในครั้งล่าสุดนั้นเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้มีการสอบถามถึงความล่าช้าในการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัตินั้นนะครับก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนและได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะอยู่ในช่วงของการเตรียมการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับที่พรรคการเมืองต่างๆต้องนำไปหาเสียงนั่นเองนะครับโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะครับที่ต้องนำโครงการบัตรคนจนเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการหาเสียงของพรรคตนเองนั่นเองนะครับจนทำให้โครงการบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงเคว้งคว้างอยู่อย่างนี้นะครับประชาชนที่มีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ก็ต้องรอไปก่อนนะครับท่านคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกกับการแจ้งข่าวด่วนวันนี้นะครับท่านชื่นชอบอย่างไรหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ